ใกล้ บี ที เอส อโศกจะมีอิซากายะลับซ่อนอยู่ในลานจอดรถโรงแรมแต่ที่คนไม่รู้กันคือเชฟญี่ปุ่นแท้เขามีเสิร์ฟเซตกลางวันด้วย
แต่
ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมทุกอย่างอาคามิที่โปะด้วยข้าวหมักโคจิคืออร่อยมาก
อา
อยู่ในเซตมาเมสลัดที่มีของตั้งเก้าอย่าง ทั้งโซบะแซลมอนยุเกะแล้วก็เต้าหู้เย็นดีจริง
ทั้ง
เซตโกมาบุรีอันนี้ก็แทบจะเป็น signature ร้านเลยข้าวสุกเครื่องเคียงมาครบ ใครมาแบบมีงบให้สั่งวากิว เอ โฟร์ อันนี้ เชฟหั่นมาความหนากำลังดี หยอดไข่แดงลงไปหน่อยเพิ่มความนัว เป็น เอ สี่ ที่นุ่มฉ่ำไม่เหนียวแม้แต่น้อย อยากตัดเลี่ยนก็แบ่งข้าวออกมาเติมเป็นโอชาซึเกะได้ อันเนี้ยเมนูลับที่ต้องสั่ง เป็นโคโลเกะไส้ลิ้นวัวที่ชิ้นละหนึ่งร้อยเกล็ดแป้งกรอบๆแล้วไส้แน่นด้วยมันฝรั่งกับเนื้อนุ่มๆ ปลาหิมะนะบอกเลยว่าทีเด็ด เชฟหมักมิโซะซอสจนซึมเข้าเนื้อปลาหวานฉ่ำส่วนนี่อูด้งอินานิวะเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยพอในซุปเขาจะมีทั้งเอ็นเนื้อแล้วก็เนื้อตุ๋นมาด้วย เซตปลาอาจิทอดอันนี้ สองร้อยแปดสิบ มาแบบคุ้มอิ่มอร่อย เซตไก่เชฟจะปิ้งจนหนังมันเกรียม กินกับซุปขาวอันนี้คือหอมนัวสุด เซตนี้เป็นปลาบุรีที่หมักกับ soy sauce ของคิวชูและงา lunch set จะมี สิบเอ็ดครึ่งถึงสามโมงนะ ลูกค้าเยอะให้จองมาก่อน เห็นมันอร่อยดีพามาร้าน Izakaya Konoji ในโรงแรมเบสคอมฟอร์ตซอยสุขุมวิทสิบเก้าจ้า